สวัสดีครับทุกคน Bearzeed cooking show กลับมาแล้วนะครับ วันนี้มากับเมนูไข่จานเด็ดกับไข่ดาวน้ำทรงเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะว่าใช้อะไรบ้างนะครับ จะมีไข่ไก่นะครับ แครอทหั่นนะครับ แตงกวาหั่น หอมใหญ่หั่น มะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆเราก็ตั้งกระทะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำน้ำสะอาดเนี่ยมาใส่ลงไปในกระทะ เพื่อที่เราจะทำการทอดไข่น้ำนั่นเองนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลย นี่ครับ จากนั้นก็รอให้ตัวไข่เนี่ยสุกนะครับ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมรีบเปิดฝาก่อนนะ เพราะว่ามันจะล้นขึ้นมานะครับ อันนี้ไข่ของเราก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับ ใครที่ชอบกินไข่แดงแบบสุกๆ ก็สามารถต้มให้สุกได้เลย หรือว่าถ้าใครชอบกินแบบลาวาก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทน้ำออกนะครับ ให้เหลือแต่ไข่ แล้วก็เอาตัวไข่เนี่ยไปโปะบนหน้าข้าวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เอาไปวางไว้บนหน้าข้าวได้เลยนะ จากนั้นนะครับตั้งกระทะใส่น้ำลงไป เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องราดบนหน้าไข่กันนะครับ จากนั้นก็ใส่แครอทลงไปครับ ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ เราจะต้มสองผักนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสองผักอันนี้จะค่อนข้างสุกช้านะครับ เราก็เลยต้องต้มไว้ก่อนเลย เราก็ทำการต้มแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปก็เติมน้ำลงไปได้นะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นน้ำราดหน้าไข่นะครับ จากนั้นเราก็เติมผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะครับ ทำการคนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทำการเคี่ยวไปนะครับ จนกว่าผักเนี่ยจะนิ่มนะครับ เมื่อผักเริ่มนิ่มแล้วนะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะครับ ตามด้วยซอสพริกนะครับ อันนี้ผมใส่ซอสมะเขือเทศ สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสพริก สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ปริมาณก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อย ตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็พริกไทย พริกไทยนี้จะเป็นตัวเพิ่มความหอมให้กับซอสราดของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ มันจะมีลักษณะเหมือนไส้ของไข่ยัดไส้นะครับ แล้วก็รสชาติเหมือนซอสมักกะโรนีนะครับ รสชาติจะประมาณนั้น จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าคนๆให้เข้ากันนะครับ นี่โหจะบอกว่ากลิ่นหอมพริกไทยมากๆเลยนะครับ เมนูนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทอดไข่ในน้ำมันนะครับ เราสามารถทอดไข่ในน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน ก็เป็นการลดไขมันลงไปได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นการทอดด้วยน้ำนั่นเอง จากนั้นก็ใส่แตงกวาลงไปเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปิดเตาได้เลย ไม่ต้องรอให้แตงกวานิ่มนะครับ เพราะว่าเราต้องการกินแตงกวาแบบกรอบๆนะครับ จากนั้นเราก็นำมาราดบนไข่กับข้าวได้เลยนะครับ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่ามีส่วนผสมของผักแล้วก็ใช้น้ำมันแค่นิดเดียวเองนะครับ ใครที่มีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันมะกอกได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูไข่ดาวน้ำทรงเครื่องที่มานำเสนอในวันนี้นะครับ หวังว่าเมนูนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed cooking show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูไข่เมนูหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ